ครับพี่น้องครับมื้อนี้ทีมงานมาเลาะเบิงหน่อไม้อีกเช้าหนึงครับผมมื้อนี้อากาศดีดีครับพี่สีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
พี่แสงครับมื้อนี้หนาไหมพี่น้องหนาไหม
หาไม้ได้เมื่อนี่
หนาไหมมื้อนี้อาจอยครับผม สาวเห็ดเพิ่นข้ามใหญ่สาวสวยแหงโคกดอนไอในบ้านหนองสร้างหน่อย <laughs> แม่นิดครับ
ค่ะ
แม่นิดลงทางครับเมื่อกี้นี่บ่เอิ้นใส่เราแล้ววะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิ แสงเอาหอดผิด นั่งลงสิล่ะ
นั่งรถสมอง
เออ
โอ้ยดัก
ไม่จอย
ย่างไปโหลดลงไปยังเด็ด
แม่นอยู่
ดักจะหลุดตัว
โอ้ยเอาขาจอดไว้สิเอาขาใส่กันเป็นครู
ไป
โอ้พี่นิดออกกำลังกายแล้วไปเรียน แต่ว่าท่าน
เหนื่อยแล้วลูก เออดีอยู่ว่ามันว่าอันเป็นไร
ว่ามันขึ้นผู้เนาะ
แม่นขึ้นเท่
เหมือน
ตัดกำลังเลยนี่ เข้าใจเห็ดได้
โอ้พี่น้องมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วครับหักแล้วครับพี่น้อง หักสาบท่านอาจอยครับอาจอยมาแล้วโอ้พี่ซีกับเขามาเดี๋ยวเขาก็เดียวกันโอ้
โอ้ยนี่
เขาก็เดียวกันวะ หาก็เดียวกันแบบนี้เอา
เปิดนี่แม่แม่นึง
ว่าเป็นหนวดอันนั้น ว่าแล้ว
<laughs> พี่น้อง มันนี่ใส่ความเร็วเป็นปกติครับพี่น้องเด้อ
ไปตัดกำลังมันก็เล่นหาหน่อย
นะครับ เบิ่งพี่น้องครับเบิ่งแหนงนี่ครับผม
บอกเราเราแหงหากินดูว่าซั่น โอ้ย
พี่สีป้าดพี่สี หักสามหักสาม หักสาม
บอก
เอ้ยมันมีสีเลยนะนั่น
ไหน
นั่น นั่นขาวๆนั่นใช่
นี่
น่าจะหักสีเลยนะเมื่อกี้ อุ้ยอุ้ยพี่สี
งามอยู่ทางนั้นเลย
โอ้ย มือละรอบ โอ้พี่น้องมามือนี้ก็มีอยู่ได้ครับผมแหนงหน่อไม้ครับ มีอยู่มีอยู่ครับ
อิหยังกว่า
ฮะ
หนวดปลาหมึกไปจะก้อนน้ำฟังสี่แล้วบุขึ้นถึง มันเป็นหยังมันสุดบ่
โอ้ยถาคนเนี้ย
หาจะได้มูคนไปหอดที่ใดล่ะ
ทำไมถึงพูดเส้นนั้นเหรอ
คุณแม่ขอ
แม่นั่นนะแม่กอหนึ่งเอานอนหนึ่งแม่
นี่บ่
พุ่นพุ่น
เห็นอยู่ เดี๋ยวเอานอน
นี่แม่นอนหนึ่ง สองนอนตัวนี้ นี่ดีปลายมัน เออ
โอ้ย สิเอาได้สมบูรณ์ลูกข้าม
หักเอาโลด
มันอยู่ในหลืบ
โอ้ นี่เดี๋ยวอันนึง ไอ้น้อยก็เอา
แต่ก็มันถืกฝุ่นมันเป็นจังซี่เหรอแม่
เล็งคัก เล็งมาเอา
ฮะ
เล็งคัก
บ่แม่ แม่นครับ แม่น ยัง
น่ากรี
ฮะ
แกะนะเศร้ามาก
มันทันได้กอดเกิดนะ
ฮะ เออ อย่าด่างเสียง
มันมีแต่แหนงน้อยๆ นี่
สี่อันห้าอัน ตั้งด่างเบิ่งยัง
ของข่อยอยู่ไสเพิ่นบัง
อื้อ
เราไม่ได้ปลูกไว้
มึงที่ลาเราได้มือมา
ก็บอกว่าจะเป็นคน
เออ ถ้ามีเสียมข่อยก็เอาตัวบัดนี้ ปาด
เวลาตาหากินบ่พอ
แม่นแม่ ในแหนงหนึ่ง แหนงสวยๆ ครับ ซ่องหายังจ้า เอายังหัวหันหน้ามากับหัวหัวโหลดมา
หาหน่อไม้จ้า
ได้พอกำเราบ่จ้ามื้อนี้
ได้อยู่บ่หลายจ้า
<laughs>
นี่ได้กำเดียว
ใส่จ้า บุ้ย เดี๋ยวมาจะใส่จ้า
ไปหิมเจ้จ้า
ไปฮิมเซจ้าไม่ต้องขึ้นมา <laughs> อุ้ย เป็นนอมันจังพ่อแกงครับผมพี่น้อง
ออมเดียว
พุ่นน่ะ
จี้ข้างหลังเข้า
โอ้ครับผม นะครับ ว้าว โอ้หัก ครับผมพี่น้องครับ กอเดียวครับ หนึ่งกอหนึ่งกอ นั่นหมวกผู้ใดน่ะ
โอ้ดิ
เออ <laughs> เอาแม่ยัดแสง หมวก ครับ บ่แม่นแม่
แม่นนั่นแล้วค่ะสิถาม
แม่นบ่
ไปถามซะอีก
แม่นบ่ ข้ามนี่ว่าซั่น
ไปถามซะอีก
ข่อยขอลา ยังกินเอ็มชัวไปแล้วหนึ่งแก้ว
มันดีดเพิ่น
น้ำหนักข่อยขึ้นบ่อัน จักกิโล
มา
กินกาแฟก็ได้จองดอง
อืม
เอ้ยมามีไอ้แถะพี่น้อง
ล้างหน้าที่ล่ะ มึงเบิ่งที่ละมองสิที่ขึ้นให้อีก
อันอยู่ดักให้แม่ได้เด้อดิ
ผีหนูเคยออกอีกแล้วว่าอย่างนี้บ่คือก็ตอนข่อยล้างหลาย
โอ้ย
แข็งเจ้าก็เฮ็ด
โอ้ยกูจากนายดิ
ไปเอออย่า
ถึงมาไก่ได้ประทานมือลูกไป
เดี๋ยวมาตัวดาก
เอาเสียมสุขึ้นไป
คือดากแข็งบ่
เอาทางเอาทางเตะเด้อเสียมสุใส่แล้วกันสุขึ้นไป เอาเสียมสุ
เดี๋ยว
ปานนั้นสิบ่เอาเสียมมา
โอ้ หน่อไม้มื้อนี้หาแบบยากเลยพี่น้อง คนหลายแห้งครับ แล้วก็ทีมงานบ่บ่อยก็หลายแล้วครับผม พี่น้องบ้านอื่นอีกครับเพิ่นมา แตกเซี่ยวๆครับ เดี๋ยวจังถามมาเบิ่งน้ำกันอีกครับผมฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยกับพี่ฮอนดินนี่นะครับ ผู้บ่าวเพิ่นหาหน่อไม้ครับ บ่ได้ไปโรงเรียนบ่ โอ้แม่นอยู่โรงเรียนปิดเทอม ขยันหากินนะครับเด็กน้อยวัยรุ่นมากับแม่
เขาเจ้าหักไปแล้วยายแสง
โอ้หักใส่นอยอดมัน
เฮียบ่พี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 ่
ฮะ บ่ผมเฮ็ดยอดเสียใส่นอ ยอดมันหาย
ฮะ
ยอดมันหายมันหายไปใส่
หายบ่
โอ้ยมันจะจ้อยขึ้นหน่อไม้
กินบ่ได้ข้างาม
เอา
เอาเอาเอา
มาเฮ็ดให้น้อยไงนึง
เฮ้ย เออเอาสิ โอ้ย
โอ้บ่ได้บ่ได้จ้อย
แข็ง จากตู้เย็นได้จะเอาให้กิน กินอยู่บ่
กินจุจ้า
แต่ว่ามันเป็นอันนั้นมันเด่นลูกมันเป็นอันเดียวว่าเศษ หนังหัวตา
ครับนั่นแล้วมันแสบมัน
เอาเด้อแล้วเนี่ย เอาจากตู้เย็นได้ นี่มันมาแล่นหนูเมียแล่นหนูเมียบ่
แล่นไปแล้ว นี่มาถักอีหยังบอกเพิ่นมันเป็นจังสีเบิดแล้วเศร้ามาหา นี่มันขึ้นเบิดแล้ว
มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง
เศร้ามาแล้ว
ขึ้นไหนนี่นี่นี่พี่สี ทั้งเทิงนี่
นี่นี่เอานี่นี่
พุ่นอ่ะบักใหญ่หนึง
นี่บ่
บักใหญ่เลยเออนั่นแม่สองอันแม่สองอัน
เห็นอยู่บ่เห็นบ่
สละนั่งโดดไหล
นั่งหันหลังแหง
โอ้สั่นตะฟังสั่นพี่น้อง ก็เจ้าว่าเอาที่
บ่เห็นบ่จักเนาะ นี่
จะได้ปีนเอาเถอะวะ
เด้หลายบ่แม่ก้อนนี่ แม่นหักเอาแน่นั่นหักดึงมา
กำลังดู
ว่ามันเป็นยังไง
มันยาวแล้วแม่จ้อยเผื่อ
หักแล้วดึงมาเออหักคอแล้วละเออ คุณน่ะบักใหญ่หนึ่งปาด ได้บ้องมันเลยนะ
ยางอ่อมหองไปพุ่นดำเถอะ
เดี๋ยวยายจ้อยลงแม่นี่
เออนอนนี่พี่น้อง บักใหญ่เลยครับ อุ๊บเอ้ย คุณนะครับ บักใหญ่เลยนอนนี่พี่น้อง คุณนอนหนึ่งครับ คุณนะครับนอนหนึ่งครับข้างในเดี๋ยวมาเอาน้ำกันครับ
2 4 5
อ้าวลงจังไหนบาทนี่
เอาบ่เห็นว่าแม่ป่าลงมาหั่น
ได้แล้วครับพี่น้องออกมาแล้วครับ ใช่ละ ครับ อันที่สองครับผมพี่น้อง เปิด
คุณลูกหลาไปเอาเนี่ยอันหนึ่งคุณละ
ก็อยู่ต่ำเนี่ย
สองคุณลูกสอง
ก็อยู่สั้นแท้
ไปไปไว้เขา
โอ้
คุณลูก อีกสักข้างก็มี
โอ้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 สั้นสั้นสั้น
สามอันเห็นบ่
เห็นอยู่จ้า
นี่หนึ่งอันนี่นะเห็นบ่นี่นี่เอาไม่ได้ก็ไม่ต้องเอา
โอ้พี่น้องครับ แหนงที่สวยครับ อึ๊บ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 
เหยียบอีเสียเดี๋ยวนี้
โอ้ กิ่งคุลุนลงเซ่แล้วพี่น้อง อึ๊บ อ๋อ โอ้ยมันกระสั้นโพด มันห้อยตะหลุดลงมา โอ้ย กำลังใช้เท้าจิกจ้ะแม่ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ นั่นพี่น้อง
อันหนึ่งเธอเข้าไปข้างในน่ะลูก
โอ้โอ้ไหลอีกแล้วโอ้ย มันเข้าโป่งมาแล้ว ครับผมพี่น้อง ก็นี่ครับข้างล่างครับแม่นิดมันเอาข้างบนครับบ่าวบอยเอาอยู่ข้างล่างครับผม ออกมาแล้วครับผมพี่น้อง ไปจนสุดซอยครับ แต่อ่างเจ้า
จะเอาไปเพิ่นโซ่แน่นอนยังไงน่ะ
ใหญ่ไส
ป้าก็ได้หลายอยู่ตัวละป้านอนนั่นไหมนอนยาวๆนั่นไหม
ใส่ยังๆใส่นี่
เอ้ยขาวคนลนอยู่ ครับผมพี่น้องครับ
ใจหัวห่าง
โอ้ยเทกระทาเจ้าของมาดิ เบิ่งครับผมพี่น้องสรุปผลงานมื้อนี้ครับ
โอ้ยได้เยอะกว่าหมู่เลย
อันนี้กระตาแม่นิดครับนี่กระตาของบ่าวบอยพี่น้อง อันนี้กระตาของพี่สีครับ อันนี้ของอาจอยครับ ของอาจอยก็ได้หลายอยู่ครับเพิ่นเอาไว้ในถุงยางครับ
เสียงไว้
เพิ่นเสียงไว้เสียงหัวใหญ่ๆนอนใหญ่ๆไว้ข้างล่างพุ่นพี่น้อง พุ่นนะครับน้องงามๆครับอวบๆครับ
เอาน้ำมากินอยู่บ่ อยู่หรอ
อันนี้กระตาพี่แสงครับ กระตาพี่แสงครับกระตาพี่แสงเปิดก็ยังได้อยู่เด้หมกหนึ่งอยู่นี่นี่นะ
บ่ว่าแต่หมกหนึ่งเดี๋ยวนั้น
ได้หลายก็หมกหนึ่งอยู่แล้วนะ
มันสิสอง
ได้ออม
สามถุง
หมกออมจังแซ่บหน่อยๆหมกเอานะครับผม ได้กันอยู่สุกคนอยู่ครับพอได้กินอยู่ครับผมพี่น้องพอได้หมกสองหมกอยู่ครับ คนหลายหลายครับพี่น้องมื้อนี้
เจอแต่คน
เจอแต่พี่น้องเขามาหาหน่อไม้ ครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยกะสิขอเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อ ขอบคุณกำลังใจจากพี่ๆ น้าๆ แม่ๆ FC ทุกคนครับ ครับผมพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็ขอเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พบกันคลิปหน้า ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยสุขคนครับผม สวัสดีครับ พ้อกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับผม ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานนี้ด้วยครับ
แน่ ยายจอยก็ได้หลายแต่ว่าผู้ใดเต็มตาเลยวะ แม่ข่อยก็ได้หลายแต่ยายเสีย จอยก็ได้หลาย
โพดโพบักม่วงบักแตงอีหลีเลย ยายจอยได้บักหลายได้เลย ทั้งยามได้ทั้งตา
บอย บอย บอย